สำหรับวันนี้ที่ทำการบันทึกคงเป็นวันที่5เมษายน2521เมือเม่อผ่านปราณบุรีมาแล้วก็เป็นเมืองพงเมืองกุยบุรีทั้งสามเมืองนี้ก็ชื่อว่าเป็นเมืองโบราณถ้าเราจะมาคุยกันถึงประวัติเล็กน้อยก็รู้สึกว่า มันไม่มีประโยชน์อะไรนักเพราะว่าเรื่องเมืองนั้งสามนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆแล้วก็เรื่องสําคัญมันก็ไม่มีมากจะมีมากก็เป็นแต่เพียงว่าประวัติประวัติรบระการของโบราณเท่านั้นก็ขอผ่านไปโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งถ้าพูดกันถึืองทรัพยากรอันนี้มีมาก ในประเทศไทยทั้งหมดมีทรัพยากรมากที่เราไม่สามารถจัปการรัพยากรในครบทุนได้ต่อไปก็เข้าถึงเมืองประจวกเมืองประจวบคีรีขันแปลว่าเป็นเมืองที่มีกองภูเขามากเมืองนี้เป็นเมืองที่มีความสำคัญประวัติศาสตร์จุดหนึ่ง เรือว่าจากเพชรบุรีมาผ่านหัวหินแล้วก็เข้ามาถึงเมืองรานบุรีเมืองพงและเมืองกุยบุรีแล้วเข้ามาถึงเมืองประจวบ <c oughs> ในสมัยหนึ่งมาสงครามโลกครั้งที่สองก็จัดว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่ญี่ปุ่นขึ้นที่นี่ถ้าเราจะพูดกันถึงประวัติศาสตร์ก็คงจะยุ่งมากไป พาออะไรก็เพราะว่าเป็นเรื่องที่ประํามปราและก็มีชาวมีนักเขียนเขาเขียนไว้มากแล้วก็ขอผ่านไปมาออกจากเขตเมืองปจวบก,ก็ดิ่งตรงมาจังหวัดชุมพรชุมพรจังหวัดชุมพรอันนี้ต้องคิดอยู่นิดหนึ่งเพราะว่ามาเดินทางมาถึงจังหวัดชุมพร ก็ต้องย้อนคิดไปถึงหัวหินเพราะว่าหัวหินได้สร้างประวัติขรประวัติความเป็นมาไว้มากเกี่ยวเนื่องกับชุมพรเมื่อปีพศ2517หแล้วเท่าไรจำไม่ได้ 17, 18, 19จำไม่ได้นักได้เทินทางมาที่ชุมพรแล้วก็ในช่วงกลางในพักที่หัวหิน ตอนนั้นแหละบรรดาลูกหลานทั้งหลายก็ได้ทราบประวัติสำคัญโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งที่บ้านพักของสื่อสารทางอากาศที่หัวยหินได้ทราบข่าวว่ามีเขตของประเทศในเขตของประเทศไทยเรามีน้ำมันมากเพราะว่าในคืนนั้นได้พักอยู่เนื่องนีนว่ามาจังหวัดภาคใต้ กลับไปได้สองวันก็เดินทางมาใหม่เพราะว่ามันขาดอยู่แค่จังหวัดชุมพรตั้งใจจะไัดจังหวัดชุมพรแต่พอถึงประจวบคีรีขันก็รู้สึกว่าปวดที่สะอย่างหนักเพและเป็นไข้ให้เมย์ขับรถกลับไปนอนอยู่ที่โหัหินเวลากลางคืนปรากฏว่าท่านยกรมสื่อสารหาการเวลานั้น คือท่านพลอากาศโทหมอมรชวงเสริมสุขสวัสดิ์เจ้าก,กรมสื่อสารทหารเวลานี้ท่านไปเยี่ยมคุยกับท่านพอสมควรการป่วยคราวนั้นปรากฏว่าต้องไปนอนพักอยู่ที่โรงซ่อมรถสักครู่หนึ่งแล้วเดินทางกลับมาท่านคุยกับท่านเจ้ากรมพอสมควรเวลากลางคืนก็เข้านอนดึกหน่อยเข้านอนก็นอน เมื่อเวลาเข้านอนก็ปรากฏว่ามีคนคนใหญ่ท่าทางสูงกว่าประตูเวลามันมืดไ็เห็นเป็นนุ่งดำใส่ดำไปหมดเดินเข้ามาทางประตูแต่ไม่เปิดประตูเข้ามาถึงข้างประตูเสื้อข้างที่นอนเธอก,ก้มลงหยิบหมวกหมวกลูกนี้สมัยก่อนเขาเรียกหมวกหมวกไหมสับประรด เห็นแกหยิบหมวกจึงได้ถามว่าคุณเป็นใครอยู่ที่ไหนเขาก็บอกว่าตามปกติผมพักอยู่ในห้องนี้แต่ว่าคืนนี้ท่านมาผมจะเป็นโย่ยามข้างนอกเพราะชายคนนั้นเดินออกไปแล้วก็มีผู้หญิงกลุ่มหนึ่งเข้ามานั่งคุยผู้หญิงนี่มีมากด้วยกันแต่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งเป็นรูปร่างทมทม้วมรู้สึกว่าอย่าเป็นหัวหน้าคนทั้งหมด เธอเข้ามายกมือไหว้ไหว้เหมือนกันแต่งตัวสวยงามเธอก็มาบอกว่าพวกเธอเป็นชาวไทยและก็เป็นคนไทยโบราณแต่ว่าเวลานี้เป็นนางฟ้านางสวรรค์กันหมดแล้วเธอคุยให้ฟังว่าตามที่ประวัติศาสตร์เขียนบอกว่าคนไทยมาจากประเทศจีน แล้วเข้ามาอยู่ในผื้นแผ่นดินไทยหลังพุทธกาลคือพระพุทธเจ้าทรงบัตรขึ้นแล้วในโลกไม่จริงแต่บอกว่าไม่จริงพวกกลุ่มของเธอนี่แหละเป็นกลุ่มแรกที่มาจากเมืองปลาเมืองป,าเ,องปาเขาบอกว่าเป็นชาวจีนทั้งหมดนะั่นไม่ใช่ความจริงมีชาวไทยอยู่มากได้หากินเรื่อยๆลงมาผ่านประเทศจีนผ่านอินเดีย แล้วก็ผ่านทางพม่าเข้ามาทางมริดลงมาทางจังหวัดเพชบบรบุรีมาตั้งอาชีพประกอบกันเป็นกลุ่มๆจะเรียกว่าตั้งเป็นประเทศก็ไม่ได้ตั้งเป็นกลุ่มๆน้อยๆกลุ่มหนึ่งของคนไทยสมัยนั้นก็มี200คนบ้าง300คนบ้างพันคนบ้าง ที่ถึง2,000คนก็ไม่มีอยู่เป็นเกาะๆความเป็นอยู่ก็อยู่ในความเป็นสุขเพราะว่าไม่มีใครมารบกวนเวลานั้นคนน้อยกว่าภูมิประเทศนี่เป็นเรื่องยืนยันของหญิงชาวสวรรค์ที่อ้างตัวบอกว่าเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์จริงหรือไม่จริงก็เป็นเรื่องของผี พ่อไม่ขอยืนยันเขารรนดาลูกท่านหลายที่มีกำลังจิตประกอบไปโดยศรัทธามีบารมีครบบทวนทันน้งสิบประการมีจิตใจหวังซึ่งพระนิพพานเป็นอารมณ์จงพิสูจน์ดูเมื่ออารมณ์เข้าถึงจุดนั้นแล้วก็จงทราบว่าเวลานั้นพ่อไม่ได้ใช้ฌานสมาบัติเป็นแต่เพียงว่านอนทำใจสบายให้มันว่างจากอารมณ์แห่ความโลภความโกรธความหลง จิตเป็นขาลมใจเป็นสุขแบบเบาๆจิตในเวลานั้นยังอยู่ในช่วงของอุปจารสมาธิในประการหนึ่งการเห็นก็เป็นการสแสดงของท่านพวกนั้นไม่ใช่พ่อตั้งใจจะเห็นการเห็นนี่มันได้สองอย่างสำหรับคนที่เขาได้ที่ปิคุย,ยานเขาบังคับการเห็นได้ต้องการะเห็นใครที่ไหนก็ได้ เมื่อไรก็ได้ถ้าท่านที่ไม่ได้ทิพยคุย,ยานแต่แต่ว่าท่านพูดต้องการให้เห็นจะมาพูดมาคุยด้วยก็เห็นได้เหมือนกันด้วยอนุภาพของเทวดาด้วยพรมจำ <c oughs> ไว้ว่าการเห็นเป็นเชิ้นนี้ฉะนั้นท่านคนปากดีที่บอกว่าพระมหาวีระชอบอดิโตเดชท,ท่านไม่มีความรู้อะไรเลย <c oughs> เป็นอันว่าท่านพูทนั้นไม่ได้ภาษีภาษาเรื่องนี้เสเลยนี่พ่อไม่ได้นินทาเขาจงอย่าถือเรื่องนั้นมาเป็นครูคนประเภทนี้คือถือนถือมาเป็นครูลูกของพ่อทั้งหมดก็จะต้องลงนรกไปตามตาม,ตามกันเพราะว่าท่านโบทนั้นยังนินทาคนอยู่นี่ท่านจะดีได้ยังไงไอนี้ไม่ใช่นินทาท่านนะเกรงว่าลูกของพ่อจะเป็นอย่างนั้น เมื่อท่านคุยให้ฟังถึงทรัพยากรต่างๆในเขตตอนใตน้นียังมีอีกมากว่าทั้งตอนใต้ตั้งแต่เพชรบุรีไปจนกระทั่งสุดปลายเขตแดนแดนจดระหว่างไทยกับมาเลเซียจุดหนึ่งที่เป็นเขตไทยต่อมาเลเซียจุดนี้เราต้องคิดจุดนิดหนึ่ง ว่ามีดินแดนอยู่ส่วนหนึ่งคิดกันว่าเดิมทีคนจะเป็นภาคพื้นของแผ่นดินไทยแต่มาเพราะอาศัยผู้ทรงอำนาจวาดแผนที่คลุมจุดไว้จุดหนึ่งต้องคิดแต่ว่ามันจะจริงไม่จริงเพียงใดก็ตามแต่มาเลเซียเขาว่าเป็นของเขาและจุดนั่นแหละมีผู้ก่อการร้ายมาก มีโจรแบ่งแยกดินแดนบ้างมีโจรจีนบ้างมีผู้ก่อการร้ายบ้างและก็มีพวกผู้ร้ายบ้างแต่ว่าทั้งหมดนี้จะเป็นเพราะคนทั้งหลายพวกนั้นเขามีเจตนาอย่างนั้นพ่อไม่เชื่อเพราะไอ้จุดนั้นเป็นแหล่งทองคำที่ใหญ่ที่สุดของภาคภาคใต้ <c oughs> ไม่ใช่มุนแฟรมมันเป็นทองคำ ทองคำทำไมชาติที่ขุดขึ้นมาได้แล้วมันเป็นทองคําที่มีค่ามากพ่อคิดว่ามาเลเซียเขารู้แล้วก็คงจะขุดทรัพยากรพวกนี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ของเขาที่พูดนี้ไม่ใช่พูดเพราะอาศัยจะให้ไทยเรากับมาเลเซียลบกันเปลี่ยนแต่เพียงว่าเผอพื้นแผนแผน,แผนที่ของแผ่นดิน ในเขตชนกันนั้นมันไม่แน่นอนถ้าไปเรื่องของป่า <c oughs> ถ้าล่าเส้นไปล่าเส้นกันมานี่มันก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรภายใต้ภาคพื้นดินนี่เราก็มองไม่เห็นรวมความว่าท่านหญิงท่านหลายเหล่านั้นท่านก็ชี้ให้มองดูจุดต่างๆคือมีทรัพยากรภายในพื้นแผ่นดินของประเทศไทย พ่อมองดูด้วยน่ายของเธอเธอบรรดาในเห็นเห็นแล้วก็ตกใจที่ว่าโอ๋หนอประเทศไทยเป็นเมืองทองจริงๆ <c oughs> มีทรัพย์มหาศาลอย่างนี้ก็น่าจะเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ของโลกแต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายที่คนไทยเรายังไม่รักไทยแท้ ที่พ่อว่าอย่างนี้ก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเรื่องของชาวต่างประเทศเสียหมดคนเราไปเรียนมามากจะไม่อยากจะทำอะไรให้ปรากฏว่าเป็นผู้มีความสามารถแต่ในช่วงระยะเวลานี้คนไทยเราก็ดีขึ้นมามากแล้วทั้งนี้เพราะอะไรเพราะรัฐบาลเริ่มปล่อยอิสรภาพในการคิดคน้นคว้าและก็เริ่มมีการสนับสนุนที่มีความสำคัญมาก มาพูดกันถึงว่าหญิงผู้นั้นเกล่าสู่ให้ฟังถามว่าพวกนี้ท่านจะไปชมพรมใช่ไหมก็ตอบว่าใช่เธอจึงได้บอกว่าไปชมพรจะได้ข่าวน้ำมันเพราะสูงในการสายการเดินน้ำมันจะออกจากหลังต้นทั้งชมพรคือในเขตก่อนๆที่ชมพรหน่อยหนึ่งเดินไปในพมา่าเข้าเขตพมา่าไปประมาณ30กิโลเมตร ก็จะเข้าเขตถึงจุดที่มีน้ำมันมันพวยพุ่งขึ้นมาเป็นหนองน้ำพู้ชากรยอิสระช้อนไปใช้น้ำมันได้ทันทีเพื่อจุดไฟได้ทันทีโดยไม่ต้องไปกลัน่นแต่เป็นประณน,น้ำมันประเภทเนื้อหยาบคืคล้ายกับว่าเป็นน้ำมันกิโลแต่มีสีแดงจุดไฟลุกแต่ว่าเป็นควันหน่อย พ่อคิดว่าถึงแม้ว่าเราจะมีน้ำมันแบบนั้นเราก็น่าชื่นใจคนโบราณเขามีความเข้าใจกันในเรื่องนี้สำหรับต่อมาทีเขบอกสายการเดินของน้ำมันจากมาริดมีคนเขาบอกว่าน้ำมันไม่สามารถจะทะลุภูเขามาได้พ่อก็แปลกใจเหมือนกันตาผีบอกว่ามาได้ มาแล้วก็มายชนจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดเชียนาทจังหวัดอุทัยธานีตอนนี้เริ่มเป็นปากอ่าวออกนครสวรรค์ดิ่งลงกรุงเทพเธอว่าอย่างนั้นแต่ถ้ามันนี่อย่าลูอยู่ลึกดูตื้นต่างกันเมื่อมาถึงจุมพรปี2517ได้รับคํำพยากร์ไว้จุดหนึ่งขณะที่ทำการบูชาพระ ได้ยินเสียงบอกว่าเจ้าเทากรรมเก่าของมึงมาถึงแล้วมึงจะต้องเดินทางทั่วประเทศเวลานั้นพ่อมองไม่เห็นจริงๆว่ความจำเป็นที่จะเดินต้องเดินทั่วประเทศมันจะมียังไงสำหรับคนอย่างพ่อพ่อไม่มีคนมีความสำคัญอะไรโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งจะเดินเที่ยวเล่นมันก็ไม่ไหวทุนร้อนมันก็ไม่มี <c oughs> ยิงได้ถามนัานว่าเหตุผลมันเป็นยังไงท่านก็บอกว่ากรรมเก่าของมึงมาถึงสมัยหนึ่งมึงเคยร่วมสร้างประเทศชาติไว้เพื่อไทยอยู่เป็นสุขเวลานี้ประเทศที่มึงทำไว้กำลังจะมีภัยเข้ามาทำลายแค่นั้นมึงจะต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อความอยู่รอดของประเทศไทย ถามว่าทำคนเดียวหรือประเทศมันใหญ่กระต๊อบเล็กๆส่วมหลังเดียวยังทำคนเดียวไม่ได้นั่นก็บอกว่าไม่ใช่คนทุกคนของคนไทยจะรวมใจกันรักษาความเป็นไทยแต่ว่าเองก็มีความสําคัญจุดหนึ่งรี่ว่าทุกคนต่างคนต่างทําแต่กลุ่มของเองจะยอะใหญ่ายายสักหน่อยหนึ่งมีคนร่วมมือมากทั่วประเทศแต่ว่าไม่ใช่ทุกคน แต่ทิ้งอะไรก็ดีเราก็อย่าวางคนของเรา,เราไว้แต่ในจุดๆ่จุดแบบฉบับที่ทำมาแล้วก่อนหน้าพระเจ้ารามคำแหงก่อนที่พระเจ้ารามคำแหงมหาราชจะย,ยึดะเขตประเทศไทยภาคใต้ทั้งหมดเจ้าก็เป็นพระแบบนี้เดินดงพงไพรามารวบรวมกำลังใจของคนไทยไว้ก่อน เมื่อจอมบอพิอาีิสอนพระเจรารามกำแหงมหาราชเดินทับเข้ามาจึงมีการยึดเต็นโดยสะดวกคำว่าโดยสะดวกไม่เคยใช่แต่เจ้าทําแล้วคนทั้งหมดมาถึงก็ยกมือยอมรับไม่ใช่อย่างนั้นเป็นสร้างกําลังใจให้มีความเข้าใจว่าเวลานี้คนไทยเราตั้งประเทศเขตวันละครขึ้นแล้วให้รวมคนไทยกันขยายอาณาเขตคนไทยปกครองคนไทยเองจะมีความสุข เมื่อพูดถึงเขตชุมพรก็ต้องคิดจุมพรก็ดีประจบพิรีขันก็นดีกุยบุรีปราณบุรีเมืองพงเพชรบุรีมองลงไปประภาคใต้พื้นปฐพีตามที่แม่หญิงระชี้พ่อตกใจโรครักทั้งทองคำธรรมชาติทั้งเพชรนินจินดาทั้งแร่ธาตุที่มีค่าน้ำมันมาก เป็นอันว่าทรัพย์สมบัติที่ปีเป็นทรัพย์สินที่ฝังไว้ก็มีมากเป็นทรัพย์ธรรมชาติก็มีมากดีใจที่เมืองไทยเป็นเมืองทองพ่อเขาผ่านไปถึงเมืองสุราธ,ธานีเมืองนี้ต้องคิดไอเมืองสุราธ,ธานีนี่แล้วเราก็เลี้ยวไปกระบ,บี่ฮะเมื่อเลี้ยวไปจังหวัดกระบ,บี่ แล้วต่อไปเราก็ไปไปอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชสำหรับกระบ,บี่เป็นสายเดียวกับภูเกตตรังพงัทลุงตอนนี้มีอะไรบ้างใครจะปันเป็นมะคุเทศนำทางถามนิดสำหรับพี่ช้างสายหน้าว่าตอนนี้ยกเรื่องราวขอให้แม่กัญญายอดนารี สีสุพรรณวด,ดีสีโสภาคอ๋อใครนะน้องหญิงเลยอ๋อเป็นแม่สีเลยสุพรรณวด,ดีสีโสภาคอารมว่าไปเมืองสุราษฎร์ธานีเป็นเมืองมีอาถรรพ์เมืองกระบี่เมืองโเก็ตเมืองพังงาเวลานี้กลายเป็นเมืองมีอาถรรพ์ ทั้งนี้เพาาอะไรก็เพราะว่าคนต่อคนฟันต่อฟันลิ้นต่อลิ้นที่มีความชิงกันจนเป็ปกติแต่ก็ที่น่าเสียดายที่คนไทยในที่นี้บางพวกเห็นเกตตัวมากเกินไปนี่เราก็รวมนครศรีธรรมราได้กไม่ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันไม่มี บางพวกไม่ได้ใช้ปัญญาที่ดีเพื่อยึดนกำลังกำลังใจของคนไว้ในอำนาจของตนกำลังใจที่จะยึดให้คนเป็นคนร่วมกันนั่นก็คือความดีต่อความดีไม่ใช่มาสงสัยสิ่งอะไรกัน,กนไม่ใช่จะใช้อำนาจอำนาจที่เราจะใช้ให้ดีก็จริงๆก็ต้องเปนอำนาจได้กับความดี ต่อมาแล้วก็มารวมทั้งหมดจังหวัดทั้งหมดนี้มีอะไรบ้างาเฉพาะจังหวัดโพก็ตจังหวัดนี้ต้องคิดมีเพชรที่มาจากแร่ที่มีความสําคัญคล้ายนิวเคลียร์มีมากแร่อย่างอื่นก็มีมากถ้าแร่ประเภทนี้เราจะงัดขึ้นมาได้แล้วมันมากมายเหลือเกินแล้วก็มีแร่ดีบกุก แร่ดีบกเวลานี้ที่เขาเอาขึ้นมามันก็ติดแร่ที่มีความสําคัญขึ้นมาด้วยช่วยเกื้อกูลแกบุคคลพ้นได้ประโยชน์แต่เราก็น่าเสียดายที่เราเป็นคนไทยเป็นเจ้าของแร่ไม่มีโอกาสจะรู้จักแร่แบบเพจนี้เห็นของดีเป็นของเลวซึ่งเปรนกาศของดีหมดเราบกแล้วก็ทิ้งไป นอกจะนั้นเขตตะมันใหญ่ติดอยู่กับเกาะโคเกตก็มีมากแหล่งใหญ่มากเป็นทะเลเที่ยวยาวถ้าเราเจาะน้ำมันจุดนี้ได้จะมีความหมายสำคัญดึงมาใช้เท่าไรเท่าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ถ้าจะใช้ประศสีพันปีน้ำมันตุมนี้มันยังไม่มีความรู้สึก ยังไม่มีความรู้สึกว่ามันจะหมดลดลงไปสำหรับดับนเมืองคอนครศรีวรลาดนันไซเวลานี้เรื่องใหญ่สำคัญมันก็จะเกิดขึ้นอีกคือภูเขาที่มีสภาพเหมือนภูเขาศูนและมีแร่มุนแฟรมซึ่งเป็นแร่แร่ที่มีระความกรับมีราคาแพงมากเกิดขึ้นในภูเขาทั้งโลกภูเขาลูกนี้ชื่อว่าอะไรพ่อไม่รู้จัก ไม่อยากจะรู้จักแต่ก็เข้าใจว่าภูเขาลูกนี้จะเป็นเมืองมรณะอีกเมืองหนึ่งซึ่งทางราชการถ้าไม่สนใจไม่หาทางป้องไกกันไว้เสียก่อนมันก็จะมีประเภทแบกเข้าศูนย์เท้าศูนย์นี่ก็แปลกมีเจ้าของเหมืองไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของเดิมทีคนมากด20นาทีต่อสามพันบาท ต่อมาก็มา20นาทีตัว30,000บาทเวลานี้ขึ้น20นาทีต่อ300,000บาทเสื้อนอนกินเวลานี้เขาสูนก็ยังมีเป็นทรัพยากรคับขั่งแต่บ่าก,การที่ได้แรบมากๆนี่ค่าภาคหลวงไปไหนประเทศไทยน่าจะรวยที่เราต้องคิด และเขาลูกหนึ่งที่เกิดมาที่พ่อกล่าวแล้วเมื่อกี้นี้ถ้าหากว่าทางบุคคลผู้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่หาทางป้องกันแร่ก็จะขยายตัวออกมามากขายไปเป็นแบบแร่เสี่ยนทางรัฐจะไม่ได้ทางรัฐเองก็จะไม่มีส่วนได้ค่าภาคหลวงนี่จะบรรดาลูกรักทั้งหลายที่ผีและเทวดาท่านบอกว่าถ้าคนไทยยังดีไม่พอ ทรัพยากรทั้งหลายที่มีอยู่จะขึ้นมาสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ได้เพาขึ้นมาแล้วมันก็เป็นอันตรายกับคนไทยคนไทยจะต้องฆ่ากับคนไทยเพราะอาศัยความโลภเป็นสําคัญแต่บุคคลส่วนกลางคือเงินส่วนกลางจะไม่เข้ากับเด็เงินภาคหลวงฆ่าภาคหลวงมันไม่ได้หน้าเส้นใดไม่หลูกรัก น่าเส้นดทรัพยากรที่มีอยู่ในการก่อนนี้อันนี้ไม่มีใครคขาสร้างต้องถือว่าเป็นบุญบารมีของท่านของไข่ของคนอยู่ในภาคพื้นนี้ที่ควรจะได้แต่า้าจะได้ขึ้นมาบไรานั่นก็หมายว่าคนไทยต้องเป็นคนดีการมาถึงเมืองต้าน,นครศรีธรรมราชคณะของเราก็ได้พักที่สถาน,นีตํำรวจ วเวนชายแดนทุ่งสงรายกฏว่าท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกสุด,ดินการ้อยตำรวจเอกยุทธนาพัญยาของท่านตำรวจเอกสุด,ดินให้ความอุปการะเป็นอย่างดีเพราะท่านทุกนี้เป็นผู้มีความสนิทสนมและก็เป็นคนดีเอาจริงเอาจังต่อการงานแต่ได้ว่างานทุกอย่างลูกรัก จะดีคนเดียวนั้นมันไม่ได้จะต้องมีคนอื่นเห็นอกเห็นใจเห็นประโยชน์เห็นเหตุเห็นผลงานของประเทศไทยที่ไม่เป็นไปตามความประสงค์ของทุกคนก็เป็นเราะเหตุนี้สำหรับต่อนี้ไปสำหรับเมืองสุราธ,ธานีเป็นเมืองฐานเพราะเวลานี้ยุ่งมาก ยิ่งมากมีคนที่พูดไม่รู้ภาษากันอยู่เยอะเป็นคนไทยแต่พูดไม่รู้ภาษากันการเดินทาง้งแต่อ,อกจากชุมพรถึงสุราธ,ธาน,นีเข้ากระบ,บี่ไปทุ่งสงไปเมืองนครศรีธรรมราชเราไปได้ชมพระมหาวิหารคือพระเจดีย์และพิพธิธภัณฑ์หลังจากนั้นก็ออกเดินทางกลับ ก่อนที่จะเดินทางกลับที่ชมนั้นชมอยู่นั้นแล้วก็เจอของแปลกประหลาดคือคนที่แต่งกายคล้ายสาวกพระองค์สมเด็จพระบรมโลกรกน,นาถสามท่านติดตามดูพ่ออย่างจิตที่ไม่เป็นมิตรจนทั้งทุกคนต้องคิดว่าเอ๊ะท่านพระสามองค์นี้เป็นพระประเภทใดเป็นเหตุใดสงสัยจนทั้งท่านผู้ใหญ่อดีตกงศุนของ ฮ่องกงของคนไทยที่ประจำฮ่องกงถ่ายภาพเขาไว้เป็นที่น่าเสียดายที่ภาคกาสาพัติองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดายกย่องว่าเป็นธงชัยของพระอราหันต์แต่ก็กลับเป็นเช่นนี้ไปได้อรบ,บรรดาลูกรักทั้ไหลสำหรับเทพน้านี้ก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ด้วยว่าเวลามันหมดเทพยังเหลือแต่เวลามันหมด ให้รับไว้ร,รับฟังกันคนเอาด้านหน้าคือเทปด้านต่อไปสําหรับวันนี้ก็ขอหยุดตัวแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ูนผลจงมีได้ลูกรักทุกคนสวัสดี